เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาต่อ EP 3 นะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนเก่านะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีน้องๆหลายคนหรือคนที่เป็น FC นะครับผมก็ขอพี่โคนันมาว่าเอ้ยอยากให้พี่โคนันต่อ EP 3 ให้นะครับน้องๆก็ขอมาเกินเลยคือตอนนี้พี่โคนันก็จะร้องไห้แล้วเลย <laughs> ไม่ไหวขนาด EP 2นี่ยังจะร้องไห้เลยมันโคตรแบบเสียใจเลยนะพูดจริงอ่ะแต่พี่คนนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะมาหรือเปล่านะรอบนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเขาก็ร้องไห้หนักมากเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้พี่คนนั้นก็ภาวนาได้แค่ว่าเขาต้องมา <laughs> แต่พี่คนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เลยนะฮะมาโอเคครับผมตั้งแต่วันนั้นมานะครับผมพี่คนนั้นก็ยังไม่ได้ลบเพื่อนเขาเลยนะครับผมนี่เลยก็ยังมีเขาเป็นเพื่อนอยู่นะฮะ ก็นี่เลยนะครับผมก็เป็นหัวแคนลักกี้ TikTok นะครับในยุคก่อนนะครับก่อนที่จะรู้จักกับพี่ลักกี้นะครับก็ไปเข้า clan พี่ลักกี้นี่แหละแล้วก็จีบพี่ลักกี้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากดูคลิปตอนที่พี่โคนันจีบพี่ลักกี้นะครับผมก็แนะนำเลยครับผมย้อนไปดูในช่องพี่โคนันได้เลยอยู่ข้างในนั่นแหละ <laughs> แต่พี่โคนันไม่กล้ากลับไปดูนะครับเพราะว่ากลับไปดูทีไรมันก็คิดถึงความหลังนะทุกคนจริงก็มีน้องๆหลายคนถามเหมือนกันว่าพี่เลิกกันเพราะอะไรนะครับพี่คนนั้นก็จะมาตอบนะครับผมคือตอนนั้นทะเลาะกันแบบหนักมากเลยนะครับแล้วก็จะมีหลายๆเรื่องราวเนาะที่ทำให้เราทั้งสองฝ่ายเลิกกันนะครับก็ต่างคนต่างมีเหตุผลนะครับต่างคนต่างยอมรับแล้วก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมก็ไม่มีการเกลียดชังกันหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่จะมีส่วนน้อยนะครับที่ได้พูดกันกับพี่ลักกี้นะครับผมใน 100% นะครับพี่คนนั้นตีเปอร์เซ็นต์ได้ให้ประมาณ 10% นะครับที่พี่คนนั้นเนี่ยจะได้คุยกับพี่ลักกี้นะครับบางทีพี่คนนั้นขอเขาตีไปก็เขาก็ไม่กล้ารับพี่คนนั้นเข้าไปเขาก็น่าจะเสียใจนั่นแหละจาก EP ที่พี่คนนั้นต่อมานะครับก็จะเป็น EP 2 ใช่ไหมล่ะชื่อว่าเมื่อมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่านะครับผมนั่นแหละ EP นั่นแหละเป็น EP ที่เขาแบบโคตรเสียใจเลยนะครับทั้งพี่คนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจเข้าไปแบบทำอย่างนั้นเลย <laughs> ทั้งพี่คนนั้นก็รู้สึกผิดนั่นแหละที่เข้าไปทำให้เขาร้องไห้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมรอนานนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยขอพี่ลักกี้เข้าตี้นะครับตั้งแต่เลิกกับพี่คนนั้นมาก็ไม่มีเพื่อนเล่นอีกเลยนะครับเขาก็น่าจะอยู่แบบเงียบเหงานะถามว่าแบบรู้สึกยังไงตอนนี้ก็คิดถึงนะครับผมแต่ถามว่าจะกลับไปหากันได้ไหมก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับผมที่จะกลับไปหากันนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายๆเรื่องราวเนาะที่ทำให้เราทั้งสองฝ่ายนะครับต้องห่างกันหรือว่าเลิกกันนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่คนนั้นนะครับผมก็จะลองเชิญพี่ลักกี้เข้าทีมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่าเวลาเล่นเกมแล้วพบปัญหาทำให้โทรศัพท์เครื่องแรงมากวันนี้ผมก็เลยเลื่อนไปเจอแอปแอปหนึ่งที่เขาชื่อว่า NoxBooster นะครับซึ่งผมเนี่ยก็เลยลองโหลดมาใช้ดูซึ่งแอปนี้นะครับผมเขาทำขึ้นมาเพื่อปรับประสิทธิภาพของมือถือโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะล้างข้อมูลขยะโทรศัพท์ที่สะสมไว้นานเพื่อเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ของเราแถมยังสามารถเพิ่มความเร็วให้กับเกมเพื่อให้เกมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแถมแอปนี้ยังมีโหมดประหยัดแบตที่ทำให้แบตเตอรี่ของโทรศัพท์ของเรานั้นทนทานในขณะที่ใช้โทรศัพท์ทำงานแถมยังสามารถดูสถานะของแบตเตอรี่ของเราได้อีกด้วยมีทั้งโหมดประหยัดแบตแบบอัจฉริยะและโหมดประหยัดพลังงานบอกได้เลยว่าแอปนี้เหมาะสมสำหรับสาย gaming จริงๆเลยและยังมีโหมดชาร์จแบตเร็วอีกด้วย แถมเวลาเราชาร์จแบตก็มีการวิเคราะห์ในการใช้แบตเตอรี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้แบตเตอรี่ของเราใช้งานดียิ่งขึ้น บอกได้คำเดียวเลยว่าของเขาดีจริงๆ สามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วที่แอป Play Store สำหรับใครที่หาแอปไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดรีวิว 5 ดาวให้กับแอป NoxBooster ด้วยนะครับผมมาโอเคครับผม <laughs> เดี๋ยว ขอคิดแล้วก็ทำใจก่อนนะครับแต่ว่าน้องๆก็ขอมานะว่าอยากให้พี่คนนั้นต่อ EP 3นะครับแต่พี่คนนั้นก็ไม่รู้ว่า EP นี้มันจะเป็นยังไง <laughs> กลัวร้องไห้อีกเอาเลยก็ได้นะครับผม ไม่รู้จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว <laughs> ยังไงดีวะเนี่ยพูดไม่ออก ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลว่า
เล่นไหมอ่ะ
อืมยังงั้นอ่ะ ยังไม่มีเพื่อนเล่น มาสักเกม
ว่าแต่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีไม่ได้เป็นอะไรก็ปกติแล้วคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ
คนนั้นก็ ยังปกติดีเหมือนกันครับก็ยังนี่แหละ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่อ่ะเบื่อเล่นแต่คนเดียวไม่มีใครเล่นด้วยตั้งแต่เลิกกับเธอไปก็ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเหงาเหมือนกันนะ
คนนั้นก็เล่นคนเดียวนั่นแหละแต่ละวันก็ส่งทีมไป
เออพูดถึงสุ่มทีมนะวันนั้นบังเอิญจังเลยนะว่าสุ่มเจอได้ไงก็ไม่รู้ยังนึกอยู่เลยเหมือนโชคชะตาแกล้งเราอ่ะ
ก็มันก็แปลกอยู่นะว่าไหม
ใช่
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
มารินโซและนึกถึงเธอเลยนะ <sighs> เฮ้ยแต่คงไม่มีวันนั้นอีกแล้วแหละ
เจ็บตรงที่ฟ้าไม่ได้ให้เราเกิดมา คู่กัน ทางที่ตัวฉันรักเธอไปหมดแล้วทั้งหัวใจ
ไม่อยากจำแล้วเธอยังจะจำมันอยู่เหรอ
เราก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เราก็ ยัง มันคิดถึงอ่ะไม่รู้จะลืมยังไงพยายามแล้วพยายามอีก ก็ยังคิดถึงเธอนั่นแหละ
คิดถึงยังไงก็เลิกกันไปแล้ว
ถ้าเกิดว่า เราจะกลับมาหากันนี่เราจะอยู่สถานะอะไรหรอ
ก็ คง ได้สถานะเพื่อนแล้วมั้ง เป็นไปไม่ได้แล้วแหละนั้น
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ฐานะก็คงได้เป็นแค่เพื่อนล่ะ เป็นมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละ
ทุกคนเขาบอกว่า เป็นได้แค่เพื่อน เป็นได้แค่เพื่อนก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขอแค่ได้พูดคุยกันกับเขาอะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่ เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเกมแล้วมีแต่จะขายทิ้งนั่นแหละ มันไม่มีใครเล่น
เธอจะขายทิ้งเหรอ
โพสต์ขายแล้วจะขายเร็วๆนี่แหละ มันไม่น่าเล่น
ทำไมถึงไม่น่าเล่นอ่ะ
ก็มันไม่มีเธอแล้วไง
โอ้ทุกคนเขาจะขายไอดีทิ้งแล้ว ทำไงอ่ะ หากวันไหนที่ท่านผู้ชมไม่เห็นผมไปทำคลิปต่อกับเขานะครับก็แสดงว่า วันนั้นเขาขายรหัสทิ้งแล้วนะครับ ผมก็พูดอะไรไม่ได้ถ้าผมจะขอให้เขาไม่ต้องขายทิ้งผมก็ พูดไม่ได้อะ ทุกคนเขาจะขายทิ้งแล้ว ก็จะไปแล้วอ่ะ พูดอะไรไม่ออกเลย มันก็เสียใจอยู่นะ
อืม ก็เสียใจนั่นแหละ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้ากลับมา ฐานะก็ได้เป็นแค่เพื่อน
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ไม่ได้เล่นเกมหลายวันนะตอนแรกคิดว่าเธอลบไปแล้ว
ขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ อืม
ถ้าเธอขายทิ้งเธอจะคิดถึงเราไหมอ่ะ
คิดถึงดิ
แต่เราไม่อยากให้เธอขายเลยนะ
จะให้ทำไงอะ เธอรู้ไหม เวลาเราเล่นเกม เรานึกถึงเธอตลอด เธอช่วยให้เขาทำนั่นทำนี่ เคยบอกเธอบอกเขาทุกอย่างอันนั้น เขาเล่นเกมกับเธอเกือบทุกวันอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนใครมาเล่นด้วย เขาจนติดเธอไปแล้ว
ขอโทษ ถ้าเธอขายรหัสทิ้งแล้ว คนนั้นคงไม่ได้เล่นกับเธออีกแล้วสินะ
ใช่ถ้ามันได้ขายแต่ก็ไม่แน่นอนอ่ะ เรียกร้องราคาสูง ไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่าถ้าได้ขายก็จะขาย เล่นไปบางครั้งมันก็เสียความรู้สึกนะเวลาแบบเราไปเห็นคู่อื่นเนี่ยอย่างเช่นเขาไปเล่นสีสีใช่ปะเราไปเห็นคนอื่นใส่เสื้อคู่กันอะ แล้วเรานึกถึงเธอที่เราเคยใส่ด้วยกันอะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ถ้าถามว่าทุกวันนี้นึกถึงเธอไหม มันก็นึกถึงเป็นบางครั้งคราวนะ นึกถึงแล้วก็เจ็บแล้วก็หาย แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วคนนั้นล่ะ เคยนึกถึงเขาบ้างไหม
ยิ่งห่างนาน ยิ่งไม่ได้เล่นด้วยกันก็ยิ่งคิดถึงนั่นแหละ ตอนคบกันมันก็น่าเบื่อนะ พอเลิกกันมาแล้วก็ เสียใจแล้วก็ทำได้แค่คิดถึง ตอนที่รักกันอยู่ ก็ทะเลาะกัน ก็มีแต่เลิกกัน
อืม
มีแต่เบื่อกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ คนนั้นจะไม่ให้มันมีวันนั้นเกิดขึ้นเลย
มันเป็นไปไม่ได้แล้วนั้น
คนนั้นขอโทษ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ สบายดีอยู่นะ แล้วก็แต่ละวันก็ ทำได้แค่คิดถึงเธอนั่นแหละ จากที่เคยได้ยินเสียง ในทุกๆคืนก่อนนอน ตอนนั้นเธอบอกคนนั้นว่า ฝันดีนะ แล้วเธอก็บอกรักคนนั้นก่อนนอน แต่ทุกวันนี้คนนั้นไม่ได้ยินเสียงเธอแล้วอะ
มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ความรู้สึกอะ งั้น
หืม
อย่าพามันนี่ เก้าอี้ไหนอะ ตัวไหน เห็นเก้าอี้วิเศษอะ
เก้าอี้ตัวนี้ไง
จำได้อยู่หรอ
จำได้ ตอนนั้นเธอนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ คนนั้นก็อยู่ด้านบน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
คนนั้นขอโทษนะ
อืม
ช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
คนนั้นขอโทษ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
แม้เป็นแค่เพียง
ก็
ได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอก อยู่ฐานะเพื่อนอะดีละ
ไม่เป็นไร
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เป็นเพื่อนก็ได้ขอแค่ได้คุยกับเธอก็พอแล้ว
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร
ขอบคุณช่วงเวลาดีๆนะ
แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ขอบคุณเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเป็นได้แค่เพื่อนอะเราคงกลับมาเป็นแฟนเหมือนเดิมไม่ได้ทุกคน ถามว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้กลับไปเป็นแฟนกันไหม ผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าจะมีหรือเปล่า คนดูก็ต้องติดตามเรื่องราวไปพร้อมผมนี่แหละ ผมก็บอกไม่ได้มันเป็นยังไง ฮัลโหล
อืมฮัลโหล
แล้วเธอจะนอนตอนไหนเนี่ย
คงอีกสักพักอะแล้วเธอล่ะจะนอนตอนไหน
คนยังบอกไม่ได้เลยว่าจะนอนตอนไหน ไม่รู้ว่าจะหลับหรือเปล่าถ้าเกิดไปนอนอ่ะ น่าจะนอนไม่หลับมั้ง
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป รู้สึกใจหายเหมือนกันนะที่จะเล่นกับเธอวันเนี้ยก็มันยังคิดถึงอยู่ แบบความรู้สึกแบบว่า เราเลิกกันไปแล้วเรามาเล่นด้วยกันแล้วมันนึกถึงวันที่เรารักกันวันนั้นแต่กลับมาวันนี้มันเสียใจอ่ะมันไม่มีเธอแล้ว
สู้ๆนะ
เธอสู้เหมือนกันนะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะลืมใครสักคนอะ
อืมเวลาผ่านไปแค่ไหนเขายังลืมเธอไม่ได้เลยนะ
มันก็จริงแหละเพราะการที่จะลืมใครสักคนมันก็ลืมยากแหละดูแลตัวเองด้วยนะ
งั้นไปก่อนนะ บาย
ครับ
โชคดีนะ
ครับ เข้าไปแล้วอ่ะทุกคนผมจะฝากบอกคู่รักหลายๆคนด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคู่ไหนมีโอกาสรักกันอยู่ก็ขอให้รักกันให้มากๆนะครับแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับถ้าเกิดว่าเราทะเลาะกันมาแล้วก็จะเห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็มีการแบบแยกจากกันพอเลิกกันมาแล้วก็คิดถึงเขานะครับผมสำหรับใครที่แบบเคยเลิกกับแฟนเก่ามาบางคนเขาก็รู้สึกเฉยๆบางคนก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกับผมนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเลิกกันมาแล้วผมคิดถึงเขานะครับจากที่แบบเคยได้ยินเสียงเขาทุกเช้าแล้วก็ได้ยินเสียงเขาทุกก่อนนอนที่เขาเคยบอกว่า ขอให้นอนหลับฝันดีนะรักนะคะแต่ทุกวันนี้นะครับผมเสียงนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับคู่ไหนนะครับผมที่ยังรักกันอยู่นะครับก็ขอให้รักกันมากๆนะครับให้ความสุขกันมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าทะเลาะกันถกเถียงกันนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พูดอะไรไม่ออกแล้วนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน